ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งเรามาติดตามการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ที่สวนทุเรียนแห่งหนึ่งนะครับ เรามาพบกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงกันเลยครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมนายประโยชน์พรหมสุวรรณนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นเจ้าของสวนเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ผมเนี่ยได้เริ่มใช้จริงๆกับผลิตภัณฑ์ ดับเบิลยู ซี ไอ หรือสามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยประมาณเดือนสิงหานะปีหกเจ็ดแล้วก็ใช้มาถึงปัจจุบันนี้แหละครับก็เห็นมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาว่าเออมันมันดีจริงนะผลิตผลปีที่แล้วท่านเชื่อไหมครับว่ามันเกิดภัยแล้ง
อืม
ครับ
ได้สามสิบสี่ลูก
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
สามสิบสี่
ก่อนที่จะใช้
เวิร์นแพลนนี่แหละเวิร์นแพลนเนี่ยครับสามสิบสี่ลูก
คู่สามเกลอเวิลด์แพลนของเราเนี่ย ปีที่แล้วคุณพ่อกี่ต้นครับทุเรียนกี่ต้น
ห้าสิบกว่าต้น
ห้าสิบกว่าต้นได้ทุเรียนไปทั้งหมด
สามสิบสี่ลูก
อืม
อืม
หลังจากที่คุณพ่อได้ใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของบริษัทเราใช้มาต่อเนื่องเรื่อยๆ
ต่อเนื่องเรื่อยๆ
ทั้งสามตัวเลยไหมสามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ย
ทั้งสามตัว
ใช้มาตลอดทั้งปี
ทั้งปี
แล้วปีนี้ผลผลิตเป็นไงคุณพ่อ
คือปีนี้นะมันเกินคาดที่มันเกินคาดมากไปกว่านั้นที่คิดไม่ถึงคือชีวภัณฑ์ของ
ค่ะ
เวิร์นแพลนท์ ที่ผมพอใจมากที่สุดคือไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค
อืม
ต่อผู้ปฏิบัติ
ใช่ค่ะ
นะครับตรงนี้ที่ภูมิใจมากๆและ
พ่อหมายถึงว่า
ชีวพันธุ์
พ่อใช้ชีวภัณฑ์ของบริษัท
ชี ใช่ครับที่
ดับเบิลยู ซี ไอ ด้วยหมายถึงว่าพ่อไม่ใช้ใช้เคมีอะไรทั้งสิ้นเลย
ครับ ไม่ใช่ครับแต่ขอขอบอกนิดนึงว่าชีวภัณฑ์นึงมันมาใช้ช่วงหลังเพิ่งออกมา
ครับ อืมใช่ใช่
ค่ะ
นะอันนี้
เราเพิ่งนำเข้า
ผมเนี่ยพยายามติดตามอยู่ทุกทุกทุกช่องทางเลยว่าเอ้ยเมื่อไหร่เขาจะออกมาทีผม
อืมครับ
ผมเหนื่อยใจเหลือเกินผมลำบากใจเหลือเกินในเรื่องการฉีดคิดดูต้นทุเรียนสูงขนาดนี้จะไม่ลงบนหัวเราเหรอครับ
อืม
ถ้า
อืม
อืม
ฉีดเคมี
ครับ
อันนี้ข้อเท็จจริงเลยพอได้ตัวนี้มาผมใช้เลยครับ
อ่า เห็นพ่อบอกว่ามาทำเนี่ยคือใครบอกอะไรใช้อะไรใช้มาหมดทุกอย่างเลยตลอด
โอ้โห
หมายถึงพ่อ
เก้าปีสิบปี
พ่อเกษียณแล้วใช่ไหม
เกษียณแล้วครับตอนนั้น
ถึงมาทำใช่ไหม
ถึงมาทำ
อ๋ออืม
แล้วก็ทำแบบว่าคือไม่รู้แหละใครบอกอะไรดีก็
ไม่รู้
ไม่รู้
ใช้หมดใช้หมด
ไม่ไม่รู้มาใช้หมด
ไม่รู้
ทั้งเคมงเคมีทั้งอะไรใช้หมดเลย
ใช้หมด เงินเดือนได้มาสองคนบวกกันเนี่ยใช้หมด
แล้วเป็นไง
เรียบร้อย
อ่ะเรียบร้อยคือ
ก็
เรียบร้อยคือได้ผลผลิตที่ไม่ตรงปกที่
และต้นก็เป็นอย่างที่เห็น
ที่ต้นกันอย่างที่เห็นนั่นแหละทุเรียนเมื่อก่อนเอาทุเรียนป่าละอูเอาเหมือนเหมือนรองแบบเนี่ยชิมวันนี้
อ่า
ครับ
แต่เสียดายว่าไม่ได้เก็บไว้เมื่อหลายปีก่อน
เราไม่ได้เน้นนะ ป่าละอู
ป่าละอู
แล้ว
จริงๆดังมากเลยนะ
พื้นที่
อืม
พื้นที่มันได้สิ่งบ่งชี้เฉพาะทางภูมิศาสตร์มันอยู่ที่นี่
พื้นที่ป่าละอูอ่ะเออใช่
ตลอดเก้าปีสิบปีก็คืออย่างที่บอกคือหมดไปเยอะมากกับหลายๆตัวแล้วก็ไม่ได้ผลผลิตได้ได้อย่างที่ต้องการเลย
หมดเยอะมาก ไม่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 ครับ
อืม
มาได้มีโอกาสพบเจอสามเกลอเวิลด์แพลนท์เราเมื่อประมาณสิงหาคมปีที่แล้ว
ผม
ใช้มาเต็มที่
เต็มที่ผมถึงบอกปีนี้ทำไมมีทุเรียนมากองหน้าบ้านเยอะจังวะ
อืม
อืม
เมื่อก่อนไม่มีอะ
เออ
ไม่เคยเห็นนะเอ้า
อืม
เห็นบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยสามสิบสี่ลูกแต่ปีนี้เป็นยังไงปีนี้
โอ้โหปีนี้
ได้เก็บเกี่ยวแล้วเป็นยังไงพ่อ
ผมว่าถ้าทั้งที่มันร่วงนะถ้าที่มันร่วงทั้งที่เหลืออยู่ที่รองแหม่มก็ได้ประจักษ์พยานอยู่แล้วเป็นตันแล้วครับ
บอกดิ เออ คือเกินเกินตันแล้ว
เกินแล้ว
เกินตัน
จากปีที่แล้วแค่สามสิบสี่ลูก
สามสิบสี่ลูก
ปีนี้ก็คือเกินตันแน่ๆไอ้พ่อบอกว่าเมื่อกี้คือรวมร่วง
เกินตัน
รวมร่วงด้วย
คือคือการร่วงของของพ่อที่ว่านี่เป็นเป็นร่วงร่วงแบบไหนร่วง
อ๋อถ้าแบบร่วงนะผมบอกได้เลยว่านี่ผมเก็บนะเดี๋ยวรองแหม่มต้องดู
คือคือมันครบอายุ
ครบอายุและปอกกินได้เลยลูกแค่แค่นี้
ไอ้ลูกร่วงเนี่ยนะ
ครับ
นั่นคือร่วงมาแต่ว่าใช้กินได้ขาย
กินได้กิน
เขาเขาเรียก
ได้
ได้
ว่าอะไรนะ
สุกแล้วร่วง
สุกและร่วง
ตัดไม่ทันหรือไม่ทันตัดเนอะ
ตัด
ไม่ตัดไม่ทันไม่
ไม่ทันตัดหรือตัดไม่ทันเออร่วงซะก่อน
ไม่ทันได้ตัด เออไม่ทันได้ตัดพ่อบอกว่าผลผลิตที่มันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะมากมายเนี่ยจากโอ้โหตันตันเพิ่มเป็นตันตันเนี่ย
อืม ตอนนี้ พ่อคิดว่าน่าจะได้สองตันด้วยซ้ำ
หลายร้อยลูก
ใช่
รวมๆแล้วอ่ะทั้งร่วง
อืม
น่าจะถึงสองตันนะถ้าเราคิดให้ดีนะ
ด้วยนะ ใช่ค่ะ
ลงทุนไปกี่บาทพ่อประมาณ
ก็ผมว่าสัก
ประมาณ
สักสี่ห้าหมื่นนะประมาณนั้นมั้ง
อ่า
ลงทุนไปประมาณสี่ห้าหมื่น
ประมาณประมาณ
นะครับ
กับตระกูลตระกูลสี่เกลอเวิลด์แพลนท์
คร่าวๆคร่าวๆครับตระกูลสี่เกลอนี่แหละ
<laughs> คือเพราะว่าพ่อไม่ใช้เคมีเลยนะครับ
ใช่
ไม่ใช่เอ้า
ไม่ใช้เคมียืนยัน
ยืนยัน
มีแต่ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์แล้วก็สารชีวภัณฑ์
สี่เกลอแล้วอ่าสี่เกลอ
สารชีวภัณฑ์ปราบศัตรูพืช
ใช่
อของบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ ของเรา
ใช่ครับ
พ่อพ่อพยายามพ่อพยายามใช้หมายถึงว่าพยายามฟื้นฟูอยู่ตอนนี้เนาะช่วง
ไม่มีเคมีใดๆทั้งสิ้น
ฟื้นฟูครับ
ช่วงฟื้นฟูก็คือให้ลูกด้วยนะ
ใช่ครับใช่
อ่า
นี่นะครับนี่คือเสียงจริงๆของ
ชัดเจนครับ
เกษตรกร
อืม
ผมยังเป็นคนของแผ่นดินอยู่ยังรับเงินเดือนของพี่น้องประชาชนอยู่ผมไม่โกหกแน่นอน
นี่นะครับ
อ้าว
อืมใช่ค่ะ
นี่ชัดเจนนะครับ
โกหกไม่ได้ครับโกหกไม่ได้
อย่างที่พ่อได้บอกไปว่าพ่อ จะใช้แต่อินทรีย์
อืม
แน่นอนครับ
พ่อจะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นต้นแบบ
เป็นตัวอย่างต้นแบบ
ต้นแบบเป็นต้นแบบ
ต้นแบบให้กับ
พี่น้องเกษตรกร
พี่น้องเกษตรกร
แถวนี้เลยขึ้นมานำร่องเลยเนาะ
แถวนี้แหละ
ในป่าละอู
กระนำร่อง
อืม
นะเพราะว่า
ให้ต้นไม้เขาตอบโจทย์
ใช่
ก็คืออยากอยากให้ทุเรียนหมอนทองป่าละอูเนี่ยเป็นทุเรียนที่เป็นอินทรีย์นะพ่อเนาะเป็นทุเรียนชีวพันธุ์ทุเรียนอินทรีย์
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้ใช้แล้วก็ผู้บริโภคด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับปณิธานของท่านรองแล้วก็ท่านประธานบริษัทนะครับที่อยากให้ความเป็นอินทรีย์ก่อให้เกิดประโยชน์ก่อให้เกิดผลผลิตกับพี่น้องเกษตรกรจริงๆสามารถที่จะลดต้นทุนได้จริงๆสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตได้จริงๆจากการใช้
ใช่ค่ะ
อินทรีย์